ลีก PUBG ไทยได้คว้าโควต้า 2 สล็อตลุยศึกชิงแชมป์โลก PGC 2023 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Esports 90 วินาที วันนี้ขอพาทุกท่านมาพบกับโอกาสครั้งสำคัญของวงการ PUBG ไทย ในเส้นทางเข้าสู่รายการ PUBG Global Championship 2023 เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ PUBG ได้ประกาศโรดแมปของรายการใหญ่ต่างๆ เพื่อเก็บแต้ม PGC Point ไปสู่ชิงแชมป์โลก โดยได้ระบุโควต้าให้โซน APAC ถึง 7 สล็อต ซึ่งในตอนนั้นยังไม่ได้แจกแจงสล็อตให้กับแต่ละลีก และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของไทยเมื่อประกาศล่าสุดจากทาง PUBG เผยรายละเอียดออกมาว่า ทีมจากไทยจะได้โควต้าโดยตรง 2 สล็อตเข้าสู่การแข่งขัน PGC 2023 โดยนับจากท็อป 2 ทีมไทยที่มีแต้ม PGC Point สะสมมากที่สุด การันตีแล้วครับว่าเราจะได้เห็นทีมไทยในชิงแชมป์โลกอย่างน้อย 2 ทีม ซึ่ง 2 ทีมไทยที่มี PGC Point สะสมเยอะที่สุดในตอนนี้คือ d a t e Gaming ที่มีอยู่ 740 แต้ม ตามมาด้วย Purple Mood Esport ที่มี 640 แต้ม โดย PGC Point จะเก็บจากการแข่งขัน PUBG Thailand Series หรือว่าลีกสูงสุดของไทยรวมกันทั้ง 2 ซีซั่นหลังจากจบการแข่งขัน PUBG Thailand Series 2023 เฟสที่ 2 เราจะได้รู้พร้อมกันว่า 2 ทีมที่ได้ไปลุยในศึกชิงแชมป์โลก PGC 2023 จะเป็นทีมใด และนี่คือ eSport 90 วินาที ฝากกดติดตามพวกเรา ATTACKER CLAN เพื่อไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่หลากหลายของพวกเราด้วยนะครับ